สวัสดีครับทุกคน Merry Christmas เย้ วันนี้เราก็มี3ซานตาคลอสนะครับจะมาให้ของขวัญเนี่ยผมซานตายุ่นอยากให้ ของขวัญเพื่อนคนหนึ่งครับที่ชื่อปูนนะครับมันบ้าของเล่นเหมือนผมเลยอยากหาสปอนที่ตัวหายากให้มันสักตัวสักหนึ่งตัวครับผมขอให้มันหาได้นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จักคนชื่อปูนขอให้มันได้ครับ
อะไรครับเนี่ยนี่คือใครก็ได้อย่างนี้เลยเหรอ random ใครก็ได้เลย ใครดีผมอยากให้สุดยอดปรมาจารย์ acting coach ของผมเองครับผมชื่อบอลชอนครับเขาใช้พลังกับการทำงานเยอะมากเขาออกกองทุกวันไม่ได้หลับไม่นอนเลยครับผมอยากจะให้ยาชูกำลังเขาสักขวดหนึ่งนะเผื่อเขาจะฟิตปึงปังขึ้นมาบ้างโอเคครับผม
ผมอยากให้เขาโดนแบบสักหมัดหนึ่งนะฮะ
คุณหมั่นไส้คุณจะฆ่าเขาอะไรเนี่ย
เขาอ้อนมาเยอะนะฮะ
อ๋อโอเคครับเขาไม่ถูกกันพี่เบิร์ด
ส่วนซานต้าเพิร์ธนะครับอยากให้คุณทะเลเวย์โปรตีนนะครับเพราะว่าปีนี้นะครับเลสัญญาไว้กับ FC ว่าปีหน้าเขาจะมีซิกแพคนะครับเขาจะฟิตหุ่นมีกล้ามด้วยนะครับก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับเย้
ถ้าใครสังเกตทะเลตอนนี้จะมีวันแพ็ค ครับผม
ใช่ครับเบอร์
เลสัญญาแล้วนะครับ
ถอดเสื้อ
เมื่อเช้าเห็นเขาวิดพื้น100 กว่าที
พี่แนนสวัสดีครับ เราวันนี้เราสัมภาษณ์อย่างนี้เลยนะ ก็พี่นุเตรียมเงินค่า CG มาหน่อย
Merry Christmas and Happy New Year
ครับ
บุญนวนาการชัยครับ
ผมเป็นมนุษย์ครับผม
ครับผมก็ถามว่าถ้าเกิดเป็นซานต้าอยากให้อะไรและอยากให้ใครใช่ไหมก็น่าจะอยากให้พี่แฟนคลับเนี่ยแหละครับผมใช่ในคริสต์มาสก็อยากส่งความสุขให้เขาใช่ผมก็เหมือนตอบแทนเขาที่แบบเขาคอยสนับสนุนเรามาตลอดใช่ครับ
ครับผมของผมก็ อยากให้หลายคนได้ไหม หลายตำแหน่งได้ไหม อย่างแรกเลยอยากให้แฟนคลับเหมือนกันครับผมอยากมอบความสุขให้เขาแล้วก็อยากให้แม่กับคนในครอบครัวแล้วก็ พี่อุ่นครับผมที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่ทำงานกันมาร่วมสู้กันมาตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาก็อยากให้ความสุขครับผม Merry Christmas โอ้โห ไปหมด
ครับพีคพิมพลครับ
บูมกฤตภัคครับ
ครับผมสำหรับ Christmas ปีนี้ครับ Christmas ปีนี้นะครับ ถ้า คุณเป็นซานตาคลอสคุณอยากจะให้ของขวัญใครครับ
ถ้าผมเป็นซานตาคลอส แล้วอยากจะให้อะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าผมเป็นซานตาคลอส วัน Christmas ผม อยากให้ของขวัญกับคนทั้งโลกครับ
โอ้โห
และสิ่งนั้นคือวัคซีนโควิดครับ
ทำไมมันตอบดีจังวะ ทำไมมันตอบดีจังวะ
ได้ให้ผมเป็นซานตาคลอสก่อนนะแจกแบบคนละ10 เข็มเลยอ่ะ
โอเค อ่ะ
<laughs> ครับผมสำหรับคนที่พีคจะให้นะครับ ขอเลือกให้แฟนๆชาว Hello Asian ดีกว่าครับ
เฮ้ย
ครับผม
ให้อะไรครับ ให้อะไร
ให้กำลังใจครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับผมอยากจะให้ทุกคนนะฮะสู้ๆแล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ครับผมแล้วก็มีความสุขกับมันครับ ยังไงก็คิดถึงทุกคนครับ
Merry Christmas and Happy New Year
สวัสดีครับผมจิมมี่จิมมอยเจ้าเก่าคนเดิมครับ
ครับ สวัสดีครับผมทอมมี่สิริโชคนะฮะ
ครับผม
ก็ Merry Christmas ปีนี้นะครับผม ถ้าผมเป็นซานตาคลอสนะฮะ ผมอยากจะให้ของขวัญ กับ ขอทานทุกคนเลยครับ ก็อยากจะให้เขาอ่ะ มีอาชีพที่ดี แล้วก็มีสุขภาพ เอ้ย มีอาชีพที่ดี มีเงินที่แบบเยอะๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
ให้เขาแบบว่ามีสภาพการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ จริง ๆ ก็ดีนะสำหรับผมอะผมคิดว่าการให้อะไรนะ คนที่ด้อยโอกาสเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าก็ เหมือนเราให้ได้ให้โอกาสเขาอะ มันก็เป็นการให้โอกาสป่ะพี่ใช่ไหม
ครับ แล้วคุณอยากให้ใครครับ
ตอนนี้ผมมีเสมหะอยู่ในคอครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ผมโคตรชอบคุณเลยว่ะ
อ้าวมาแล้วฮะ โอ้โห เสียงหล่อเหมือนเดิมเลย <laughs> นะครับผม เอาละคริสต์มาสปีนี้นะฮะ ถ้าผมได้เป็น คุณหนวดยาวสีขาว ใส่หมวกสีแดง
ครับ
นั่งรถแล้วก็เทียมด้วยกวางเรนเดียร์ซานตาคลอสนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยอยากจะมอบอะไรที่มันเกินจินตนาการสักนิดนึง ผมอยากจะมอบความเย็นให้โลกนี้มากขึ้นครับผม
อ๋อเออ
จริงไหม
ทำไมผมคิดไม่อะไรอย่างนี้ไม่ออกเลยพอจังหวะผมเปิดมาคนแรกผมลนตลอด
ผม <laughs> ไม่
มาครับ
คือผมก่อนที่จะถ่ายเมื่อกี้คือผมนั่งมองว่าจะให้อะไรดีว่าเป็นซานตาคลอสผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโลกใบเนี้ยมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันใช่ไหมถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเราไปกำจัดก๊าซโอโซนหรือไปกำจัดก๊าซ CO2 หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบว่าดูแบบว่าเฮ้ยมันเป็นการกำจัดมันไม่ได้ให้ของขวัญ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ความเย็นเข้ามาในโลกนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้โลกเนี่ยเย็นขึ้นใช่ไหมแล้วพวกภาวะโลกร้อนอย่างน้อยก็ยังบรรเทาลง แล้วเรายังจะมีเวลาที่จะไปช่วยกันลดโลกร้อนเนี่ยมากขึ้น
ครับ
ก็เลยคิดว่าการให้เพิ่มความเย็นให้โลกเนี่ย มันดูมีอะไรมากเลยดูแบบว่าช่วยโลกได้หลายทางมาก
อย่างด้วยช่วยเหลือสัตว์อะไรอีก
คน
ขั้วโลก
คนสัตว์สิ่งของต้นไม้พืชพันธุ์ทั้งหมดนะฮะผมก็จะอยู่ด้วยความเย็นลงมา แล้วก็จะมีอารมณ์ที่ดีมากขึ้นตอนนี้พี่บอกเมื่อไหร่จึงจะหยุดพูดสักทีซานตาคลอสตัวนี้พูดยาวเหลือเกิน <laughs> นะนั่นแหละเอาความเย็นให้โลกโลกจะได้ ภาวะโลกร้อนเนี่ยจะได้บรรเทาลงครับผม Merry Christmas บ๊ายบายนะฮะ
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับผม Christmas ปีนี้ใช่ไหมฮะถ้าได้เป็นซานตาคลอส อยากให้อะไรใคร ให้ความอบอุ่นฮะให้ครอบครัว <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่า ช่วงนี้แบบทำงานเยอะเรารู้สึกเวลาน้อยแล้วก็คุยกับครอบครัวน้อยอย่างเงี้ยก็อยากให้ความอบอุ่นนะครับผมกับพ่อแม่ก็พี่สาวทั้งสองคนแล้วก็พริกหนุ่มนะฮะน้องหมาของผมนะฮะก็อยากให้ความอบอุ่น ใช่พอรู้สึกว่าการให้ความอุ่นกันมันคือการให้กำลังใจกันแล้วก็เดินต่อไปนะครับผมก็ Christmas ปีนี้นะฮะ Merry Christmas Merry Christmas <laughs> เอาไม่ออกไม่ได้